เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมหุ้นบางตัวอยู่ดีๆ ถึงร่วงหนับ ทั้งๆที่ดูแล้วบริษัทก็มีอนาคตที่ดีนี่นา วันนี้เราจะมาลองหาวิธีแยกสัญญาณรบกวนของตลาด ออกจากสัญญาณของจริงที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจกันครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้น Duolingo นะครับ หายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว โห ตัวเลขนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ พอเห็นหุ้นดิ่งแบบนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ เราจะมองให้ทะลุพาดหัวข่าวพวกนี้ไปได้ยังไง แล้วจะแยกได้ยังไงครับว่า อันไหนเป็นแค่เสียงรบกวน แล้วอันไหนคือของจริงที่เราต้องสนใจ โอเคครับ นั้นเรามาเริ่มกันที่เคสแรกกันเลย การดิ่งลงแบบน่าตกใจของ Duolingo มาดูกันครับว่าทำไมทำไม Wall Street ถึงได้panic กับหุ้นตัวนี้ขนาดนั้น สาเหตุมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือความคาดหวังมันไม่ตรงกัน ทางฝั่ง Wall Street เนี่ยเขาคาดว่า Bookings หรือยอดจองล่วงหน้า จะโต โอ้โห ตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่พอ Duolingo ประกาศออกมา กลับบอกว่าน่าจะโตแค่ สิบเก้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือตัวจุดชนวนเลยทำให้คนเทขายหุ้นกันแบบถล่มทลาย แล้วไอ้คำว่า bookings ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือตัวเลขที่บอกเราว่าในอนาคตบริษัทน่าจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ เหมือนเป็นภาพ preview ของเงินที่จะไหลเข้ามาในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านั่นแหละครับ พอเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักลงทุนถึงอ่อนไหวกับตัวเลขนี้กันมากเป็นพิเศษ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราลองพักเรื่องราคาหุ้นที่มันผันผวนไว้แป๊บหนึ่ง แล้วหันมามองที่ตัวธุรกิจจริง ๆ ที่พื้นฐานของมันเลยนะ เราอาจจะได้เห็นภาพที่มัน โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ คือในขณะที่ตลาดกำลังแตกตื่นกันอยู่นะครับ รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นจำนวนคนที่เข้ามาใช้แอปทุกวันหรือที่เรียกว่า D A Us เนี่ย กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย จาก สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนพุ่งไปเป็น ห้าสิบจุดห้า ล้านคน แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีคนใช้ Duolingo ทุกวันเยอะขึ้นกว่าเดิมซะอีก ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ถ้าเราซูมเอาออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีก ดูจำนวนผู้ใช้รายเดือน ปรากฏว่าเติบโตจากปีก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขพวกนี้มันเหมือนกำลังตะโกนบอกเราดัง ๆ เลยนะคะว่า เฮ้ ธุรกิจไม่ได้แย่ลงเลยนะ ไม่ได้ถดถอยเลยแม้แต่นิดเดียว และที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือจำนวนคนที่ยอมควักเงินจ่ายค่าสมาชิก เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์โห อันเนี้ยคือเครื่องพิสูจน์แบบชัดเจนสุดๆ เลยว่าโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆ แล้ว C E O ของ Duolingo คุณลุยส์วอนอันเขาพูดเองเลยนะครับว่า เรากำลังพูดถึงการมีผู้ใช้งานหลายพันล้านคน และนั่นคือเป้าหมายที่เราต้องการไปให้ถึง นี่คือเหตุผลที่เรากำลังลงทุนเพื่อระยะยาว โห ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เขาไม่ได้มองแค่กำไรไตรมาสนี้หรือไตรมาสหน้า แต่เขากำลังเดิมพันกับอนาคตที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์ของ Duolingo มันชัดมาก เขามีทางเลือกระหว่างการรีดเงินจากผู้ใช้ตอนนี้ให้ได้มากที่สุด กับการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดเพื่อดึงคนเข้ามาเยอะๆ ในระยะยาว แล้วเขาก็เลือกอย่างหลังครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากๆเลย ไอ้แนวคิดแบบนี้ การลงทุนเพื่ออนาคต การมองเกมยาว มันไม่ได้มีแค่ Duolingo ที่ทำนะครับ เราลองมาดูอีกเคสหนึ่งที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google กันบ้างดีกว่า คือวันนี้เราเห็น Google มีชิป เอ ไอ ของตัวเองที่เก่งมากๆ ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด Google เนี่ยเขาเริ่มพัฒนาชิปของตัวเองที่ชื่อว่า ที พี ยู มาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับทำมาเรื่อยๆ จนวันนี้เนี่ยออกรุ่นที่ เจ็ด ที่ชื่อว่า Ironwood มาแล้ว ซึ่งมันเร็วกว่ารุ่นก่อนถึง สี่ เท่า แข่งกับเจ้าตลาดได้สบายๆเลย นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการลงทุนเงียบๆ แต่สร้างคุณค่ามหาศาลในระยะยาว แต่แต่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเสียงบ่นเสียงวิจารณ์ในตลาดจะเป็นแค่สัญญาณรบกวนไปซะทั้งหมดนะครับ บางครั้งเสียงพวกนั้นแหละคือสัญญาณเตือนของจริง ที่เราต้องตั้งใจฟังเลย ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่มันกลับกันคนละขั้วเลยกับเคสของ Chipotle ครับ สำหรับ Chipotle เนี่ยเสียงบ่นของลูกค้ามันไม่ใช่แค่ดราม่าในโซเชียลนะครับ แต่มันมีหลักฐานเป็นตัวเลขที่จับต้องได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรายได้เฉลี่ยต่อสาขาที่ลดลง หรือทวีตที่คนบ่นกันเป็นไวรัลเลยว่าได้ของน้อย แถมยังมีคนไปเทียบกันอีกว่า สั่งที่ร้านได้เยอะกว่าสั่งออนไลน์ จนกระทั่ง Wells Fargo เขาไปทำวิจัยเลยนะ ไปซื้อบริโตมา ร้อย ชิ้น แล้วก็พบว่าปริมาณมันไม่เท่ากันจริง ๆ แตกต่างกันแบบสุดๆเลย แล้วเชื่อกันไหมครับว่าปัญหาที่ดูใหญ่โตขนาดนี้ วิธีแก้มันง่ายแบบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลย แค่เอาชามวางบนเครื่องชั่ง กดให้เป็นศูนย์ แล้วก็ตักโปรตีนใส่ลงไปให้ได้น้ำหนักตามมาตรฐาน จบเลย นี่มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่า บางทีสัญญาณเตือนที่ดูเหมือนจะร้ายแรงมากๆ มันก็อาจจะมีทางแก้ที่ง่ายนิดเดียวซ่อนอยู่ก็ได้ เอาล่ะครับ จากทั้ง สาม เคสที่เราดูกันมา Duolingo Google แล้วก็ Chipotle เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ทีนี้เรามาลองสรุปเป็นหลักคิดสำคัญสำหรับการมองธุรกิจกันดีกว่าครับ มีคำพูดหนึ่งของเจฟเบซอสที่คลาสสิกมาก ๆ เลยครับ เขาเล่าถึงตอนที่หุ้น Amazon ร่วงหนัก ๆ ในยุคแรก เขาบอกว่าทุกๆ เดือนที่ราคาหุ้นร่วงจาก ร้อยสิบสาม ดอลลาร์เหลือ หก ดอลลาร์ ตัวชี้วัดทางธุรกิจทุกตัวกลับดีขึ้นเรื่อย ๆ โอ้โห นี่มันคือภาพที่ชัดที่สุดเลยใช่ไหมครับ ของความแตกต่างระหว่างราคาหุ้นกับคุณค่าของธุรกิจจริง ๆ ในขณะที่ตลาดเทขายทิ้ง แต่ตัวธุรกิจเองกลับแข็งแกร่งขึ้นทุกวันวันๆนี่แหละครับคือการต่อสู้ระหว่างสัญญาณรบกวน กับสัญญาณของจริง ที่เห็นภาพชัดที่สุดเลย ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสรุปได้ด้วยทฤษฎีของเบนจามินแกรแฮมที่สุดยอดมากๆเลยครับ เขาบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมี สอง บุคลิก ในระยะสั้นมันจะทำตัวเหมือนเครื่องลงคะแนนเสียงครับ คืออันไหนฮิต อันไหนคนชอบก็โหวตให้ราคาขึ้น แต่ในระยะยาวมันจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักครับ ที่จะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริง น้ำหนักที่แท้จริงของบริษัทนั้นๆออกมาเสมอ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนกลับไปคิดกันครับ เวลาที่เรากำลังประเมินธุรกิจ หรือมองหุ้นสักตัวหนึ่งอยู่เนี่ย เรากำลังมองมันในฐานะเครื่องลงคะแนนเสียง หรือเรากำลังใช้เครื่องชั่งน้ำหนักกันแน่ เรากำลังมองแค่ความนิยมชั่ววูบ หรือเรากำลังพยายามมองหาน้ำหนักที่แท้จริงของมัน ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ อาจจะเปลี่ยนวิธีมองการลงทุนของหลาย ๆ คนไปเลยก็ได้